เที่ยง
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะสาวใบเฟิร์นก็ มาในตลาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมากับสาวทองเบาดีโพตู้เนาะ สบายดีสาวทอง
สบายดี
โดยพากัน
จะว่ามาครบวัตถุคนไม่ใช่ผม
อาจจะมาครบเบิดเนาะเพราะว่าจอดรถอยู่ทั้งพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมานํหลังไทเฮาเนาะ
แต่ว่าไม่ได้นัดกันนะ
โดยตอนนี้ก็ทางเฮาเฮาสาวสาวทองเนาะก็สิพากันซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินนั่นแหละสาวทองเนาะ
โดย
ก็ซื้อเมื่อกินตอนเที่ยงเพราะมื้อเช้านี่แล้วบ่ได้คาบหนึงเนาะยังเหลือตอนเที่ยงเฮาก็สิซื้อพวกหน่อบงหน่อไม้มื้อแกงกลางเว้นพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วเฮาก็สิพา
เดี๋ยวสิว่าน้ำมงน้ำไม้คืออะไร
นะ
น้ำไม้
เนาะเอาว่าต่อยาวเนาะหน่อบงหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เราเราหลาย
ก็อันสิพามาเลาะตลาดปากซัน อันแม่นได้เนาะจะต้องเนาะตลาดปากตลาดปากซันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แมนแมน กัน
โดยก็โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะว่าสาวใบเฟิร์นกับสาวทองนี่สิได้หยังแน่เนาะไปเบิ่งมาส้มกันเด้อไปสาวทอง
แสดงแน่
โดยตอนนี้สาวทองเพิ่นก็กำลังสิพาไปเบิ่งหมวกเนาะ ฮ้อนแดดเพิ่นว่าอยากได้หมวกเนาะ โดยป้าเพิ่นมีค่างามงามหนาเนียนคักแท้สาวทอง ถามนนเนื้อใส่แป้งใส่ครีมหยังคือเนียนแท้
นะ
สาวทองเจ้าคือคืออะไรนี่นะ
น่ะคือเรา
<laughs> แม่ค้าก็งามงามเนาะ
เราไม่ค่าใส่ครีมยังคืองามแท้ว่ะเด้ครีมเรา
น่ะ <laughs> ครีมอันนี้บ่
แม่
โอ้
กันแดด
โดย
กันแดดหลอดเท่าไรเลย
สามสิบนาที
สามสิบพันกีบเนาะ
ใช่ทางนี้ เอาทางใหญ่ไปทางหน้าบะนี่
ทางไหนก็ได้แต่มักทางตัวน้อยเอาไปทางหน้าก็ได้
มันเขาจ้อยก็
มักตัวใหญ่ไปทางหน้าก็ได้
คลิปนี้อันเท่าไรนี่
หมวกมันแต่ใบงามๆเนาะ บ้าพุ่นนะมือใดสิเมื่อก่อนเนาะสิชวนเอาดีมา ซื้อหมวกสะท้อง หมวกน้องมิวดีไหม เนาะ
แอน
จักใบเท่าไหร่พ่อแม่พี่น้องดินสงกรานต์ มันเป็นมันนี่ก็เป็นตาหักตาแพงได้เนาะ พุ่นนะอ๋ออันกระคักเลย หมวกใบจักใบเท่าไหร่เนาะไปถามเพิ่นก่อน
อ่า
สะทองเอาลอง
หน้าจะบ่มีบ่ได้มีสิวหลายนี่ใส่
ว่าว่าไปตายอันท่าแล้ว นั่งตากแดดให้มันเนียน
ไปยืนตากแดดบ่
สบาย
โดย
อันนี้
อันนี้ได้ใบเท่าไหร่นี่
สามสิบห้า
สามสิบพัน
อันนี้ประจำอันนี้ก็ประจำ
ชีรายงานสะทอง
เออแต่เจ้ามักแล้ว
เราจะเลือกเนี่ย
ไม่ได้เอาให้น้องวิวว่ะนะ
บ่ใกล้สิเมื่อก่อนจังมาลอง
ขาวก็งาม
เออข่อย
มันเฮียอันนึงอะเสื้อนี่ออกเข้า
อุ้ยตาย ตื่นดิ
สีเนื้อในงาม
มาเติม
สะทองมึงดู
มันตั้งเป็นอันนี้ว่ามันประจำ
น้องวิวรี่ข่อยอันนี้
มันมักหลุดมันเฮีย
เดี๋ยวซื้อมาฝากลูกสาวข่อยก่อน
เลยชื่อรอดเจ้าแบบบ่มีเงินได้
เอาตัวนี้บ่ให้ลูกสาวข่อย เป็นแบบนี้บ่สบาย
โดยแบบไรก็ได้เนาะ
นี่ก็น่ารักเลย ไปเท่าไรนี่
อ๋อสั่งกับของพี่ใหญ่สะท้องสีนี้ได้งามว่าสีครีมนี่ สีหมวก
เอาสีฟ้านะ
สีฟ้าเนาะ แก้สงกรานต์เลย
ถือก้นลูกสาวก็ได้
สะท้องลองดูใบนี่นะ ก็คือคักรอดนี่แม่น ปิดตาแบบว่าใส่ไปเที่ยวไปยังนะวะ สงกรานต์เลย ถ้าปล่อยผมปล่อยอย่างงามเนาะ ไม่ได้ตื่นเด้ตื่นเด้เลย
หมวกนี่
ตัวนี้นางงาม
สาว เงินน้อยไป
ไม่ค่าว่างามเนาะ จะเอาตัวนั้นแหละ
เอ๊ะท่านก็ได้โหดตามเขาซื้อเท่านึงแล้วมันเหี้ย
อ่าสิบพันใบละร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออเป็นสลายมันเป็น
โอ้ไก่สิเมื่อก่อน อย่างส่วนเอาเอาตัวนี้เนาะไม่ค่ะบรุษบ่นี่
ราคานี่เลย
เลยเนาะเอาตัวนี้เลยเลย
ในแนวละน้อย
โอ้โหนี่ค่ะ
ได้แต่ใบจะมาเข้า
จะเลิกเงินทอน
ใช่ งามเนาะ แต่ทองจะคือบ่เอาแบบนี้งามจะเอาจะเอาคลิปนี้ผมเอากินนี่
อืม
จะเอาแบบไร อันตรายนะสามสิบ ห้าสิบ อืมจะเอาตัวนี้
เป็นย่อยเลย
เนาะ
หน่อย
ตัวนี้ก็งามจะคือเอาแบบนี้นี่
บ่เขาไม่อยากเขาไม่อยากได้กระตุ้น
อันนี้เท่าไหร่จังหก เก้าพัน
อืม
อันเท่าไหร่
สามสิบ
อันนี้เท่าไหร่ พอดีเป็นแสนสาม
ได้ยังของมัน อันนั้นยังเลยอันมัดบ่
แม่น
มัดใส่หมวก
ตัวผมละมัด
อ๋อแต่ว่าคาดแล้วก็มัดไว้ข้างหลังมันบอก
แม่นเปียไปน้ำมันเลย เปียไปน้ำผม
สนใจบ่ เอาลองเบิ่งได้ล่ะ
เนี่ยเท่าไหร่
ลองก่อนเด้อ
สิบสอง
มีแวนเนาะ
ลองได้แว่นกัน
อ่ะอันนี้อันนี้ของเฮาเลยหมวก
เลย
ของเฮาหมวกสามสิบ
เบิ้งของข่อย
เออเออเลย
เลยเลย
เฮ็ดที่มันบอกมัดมัดไปที่
แมนแมน
มัดไปที่มันบอก
โดย
สิบห้าบาท
ตกลงใช้ได้บ่หน่อไม้ <laughs> ใช้ได้แต่ของนี่แหละเนาะ
ใส่แต่ของนี่ เด้อ
โดยคุณนะ จะเอาแล้วบ่ครีมกินนะ
ฮะ
เอาได้นี่นะ
เดี๋ยวเราเอาละเด้
เอาละ
<laughs>
อะไรนะของเขานะอ๋อ
แสนสาม อ่ะอันนี้ของ
นะคะผู้โดยสารที่เดินทางไปคำเขื่อนนากาว วนได้เลยรถไปคิว สิบเอ็ดโมงสามสิบหมดเวลาเที่ยวที่แล้วออกเดินทางเลยเนาะขบวนไหน
หมวกมาต้อนลูกสาว
โดย
ใส่ก่อน
ตอนนี้มีลูกสาวน้อยวะ
แครอท
ลูกสาวเพิ่นนี่
ปีละ
<laughs> สองปีเจ้า
โอ้
<laughs>
เจเด้อ
โดยโดย แว่นตาสะท้อง
มีตอนลูกสาว
ไม่ตอนลูกสาวอีกวะไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ซื้อเครื่อง หนีบกิบเอ้ยกิบหนีบผม ว่าพิษว่าถึกเด้อเนาะทางเฮากะ สิพากันไปเบิ่งในตลาดเลยเนาะพุด ลุงงาม งามงาม <laughs> สบายดีเด้อเนาะทางวันจันทร์เลยสบายอีกรอบนึงคือเก่าเนาะ
โอ้ยเจ้า เพิ่นบ่ได้ยิน
อะไรเงี้ย
เอากินจะบ่ชิมึงบ่นี่ ได้หยังหน่อไม้เอาไปแกงอยู่บ่หน่อไม้น่ะ
ยังยังอ้ายกำลังสิไปซื้อเนาะ
คุณรอรอเบิ่งทางนั้นบ่หลายเนาะค่ะ
โดย โอ้บ่จันได้ขายอย่างเด้ผู้ทั้งบ่ยาวกินยังอะนะ เพิ่นกินน้ำหวานบ่นะ บอกว่ายาวแน่สะท้องหิวน้ำนี่ บอกว่ายาวสะท้องหิวน้ำ <laughs> สะท้องหิวน้ำเนาะ
อ่าบ่ยาวเอ้ย อ่าน้องเพิ่นหิวน้ำ
สะท้องเด้อหิวเลย ผู้ทางมาเสียงมันซื้อน้ำบงน้ำหวานอยู่เนาะ
โดยอ่าแม่แยกกินให้เฮาได้บ่เจ้าหวานนี่นะ เพราะฉันว่ามันไปได้บ่ทันได้กินยังไปเฮ็ดงานนำก่อน
เด้อหมวกเสด้อ
ฮะ
เด้อหมวกลูกสาวจะเด้อ
เอา
แซ่บๆได้เมื่อวานนี่ดูอันนะน้องซื้อไปได้เมื่อวานนี่
นี่บ่
อันนั้นไอ้
เออ
อ๋อนี่บ่
กล้วยทอดโดย
โดยเจ้าแม่ อันนี้แล้วก็
ลุงลุงลุง
เอาเอาคือกัน
ลุงเขาห้อง
ลุงลุง
โดย
อ้าวข่อยแก้วคือจะแพงแท้
สาวทอง
แม่นพอนซื้อให้กินได้ไปแต่แพงแก้วแล้วก็จะแพง
โดย สั่นมาซะช่วยย่องแล้วเนาะ อ่าขอบใจบาญาเด้อเนาะ
เออ ต่อนี่
เอ่อ มามอบปลากระป๋องให้แม่เพิ่น
อืม
โดย ไป้าห้าไปซื้อ
ได้แล้วนี่ ได้แล้ว
ปูทางน้องบุญ <laughs> เด้อไปซื้อหน่อไม้กันเด้อ ได้หมวกผู้ละอัน
บ่แม่นของข่อย
<laughs>
ไปซื้อเมื่อให้ลูกสาว
มีอยู่บ่สะทองหน่อไม้
อันนี้จะบอกกิน
ก็เฮาบ่ได้ไปเลาะโซนนะเนาะโซนแบบว่าเสื้อผ้านะเพราะว่า กางเกงขาเครื่องแบบนุ่งนอนนุ่งยางเสื้อสบายสบายนะ
น้องบอลี่ก็พาเขามามาให้
เด้หน่อไม้เว้ยหน่อไม้ดอง
มันไม่ถุงบ่นี่นะ
เป็นคือต้มให้แล้วเฮ้ย
ต้มแล้วบ่เวนนะ
ไม่ใช่หาก็เป็นยอดแล้วบ่
ฮะ
เดี๋ยวตัวนี้ต้มแล้วมื้อแกงได้บ่ โอเคจ้ะ
จานเท่าไรเนี่ย สาวพัน เอาสองจาน
พอบ่เอาเพิ่มแล้วก็เนาะ ว่า
เบิดเด้กะเฮ็ดเด้ เฮ็ดงอนเด้
อะไรแล้วหน่อไม้เนาะ
เฮ็ดนี่แพ็คอะไรเลย เฮ็ดตัวไหน เฮ็ดตะปุ่ม เจ็ดพันสองอันที่ห้า สองอันที่ห้าบ่
สีดำกับสีขาวเฮกตันเพิ่นเพิ่นคือบ่มีแบบ
ตัวนี้จะตั้งไม่ไม่เก็บสุดๆเลยนะ เอาบ่เฮ็ดกระตัน
อาหารพันเนาะอาหารพันเนาะ
เอาหาพันก็ได้เลยลองเอาเฮ็ดนี่
น้ำยานางกันเลยเอาเลยนะ
อันนี้ขายเนี่ยได้นี่นะ โลสามพัน เอาครึ่งโล
โดยโดย แล้วก็เอาให้กระตันหาพันเนาะน้ำยานางถุงหนึ่ง
โลสามพันเอาครึ่งโลเด้อ ครึ่งโลกระทิบเหรอ
จะท้องมาเคือนะมันแต่เนียนแต่แซ่บแต่นัวแท้ มันสิกัดปากเนาะ ปลาทูคอหัก หนังเค็มสะท้องมันแต่แซ่บ
เบิดเส้นมันกระดอกลุกที่ด้วย
อ่ะเงินเลย อ่ะสิจกไปหาพันกีบให้เพิ่นได้บาท
อยากชื่ออะไร
แมนอยู่เนาะ หมอนิดหน่อยนึงดอก จกเงินก่อนเด้อหนึ่ง
มันไม่นานจะน่า
ซื้อสตรอเบอรี่มากินกันเนาะ กล่องเท่าไหร่เนาะพ่อค้า กล่องใหญ่ สามสิบ ตัวน้อยสิบห้าเอากล่องใหญ่กล่องหนึ่งเนาะสตรอเบอรี่กล่องละสามสิบพันเด้อนี่เนาะ ได้ละ ครบละ
เฮ้ยเมื่อยดิ
จะท้องครบแล้วบ่
เหลือเหอีกหาพักเนาะ
อ๋อแม่นนะผักขะแยงเนาะผักขะแยงผักขะแยง เล่นหน่อไม้เป็นยอดก็มีนะ
เฮากับบ่ได้
เอาไปต้มต้มแบบอันนั้นหมอมันยังบ่ดีเนาะ ต้มเพิงบ่ได้หมอมันมีแต่ตัด พวกนี้จะท้องมันนี่ท่านได้เปิดทางไหน
บ่แม่นเพิ่นปิดแล้วบ่
ท่านได้เปิดเอามาวานนี่ก็ไปครับ โอ้ยกินฮอดตลาดซิโนเด้เนาะ ไปเลยเนาะ ช่วงชิมีอยู่บ่นี่ มะเขือมีแต่น้ำงามเนาะ มีผักขะแยะบ่แม่
ผักขะแยงกับบ่มี
ผักข่าก็บ่มีเนาะ ไปซิงแล้วเด้อ <laughs> ถ้าบ่มีก็ คือว่าจบแล้ว จะท้องพ่อค้าขายหมู ผักหมูซอยแล้วเลยค่ะ โดย <laughs> กินหมูเมื่อวานเจ้านั่นแหละ โดยว่ามื้อนี้บ่กิน ในการสิเข้ามาโซนอันนั้นเนาะ
เบิ่งเสือ
ไปเบิ่งเสื้อบ่ เสื้อทอง
ชุดนอนเถอะเห็นทางไหนนะ
อยากได้ชุดนอนบ่ เสื้อผ้า เอาแบบนุ่งแบบสบายสบายชิวๆนะตัวเท่าไรเด้ อันนี้เนาะ
ใส่ที่คือค่ะ สีบัว
โดยเนาะเดี๋ยวถามมึงแกนกล้ามก่อน
ตัวเท่าไรค่ะ
ตัวเท่าไร <laughs> เราต้องซื้อตัวใหญ่อะสะทอง
ตัวเท่าไร มันน้อยบ่
แม่นว่าอย่ามันเขินข้างหลัง
สบายเจ้าเวกใช่บ่สิ
บ่ เดี๋ยว สิตกตะดึง
แบบนี้บ่ต้องต้องแบบนี้บ่
แม่นแม่นตอนนี้ในหุ่นนี่งามแท้นี่เนาะ เดี๋ยวเราถาม
เอ็กซ์ แอล
ตัวเท่าไรนี่
ตัวใดครับ
นี่
ตัวนั้นแสนเจ็ดสิบห้า
เสียนเจ็ดสิบห้าเลยมีมีมีแต่เสือบ่
แม่น
มีแต่เสือเลยเสือทอง
งาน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 ว่าเออ
อืม
แม่แม่งานขายืดเหรอ
จะเป็นสุดละตัว นี่จะพูดราคา
ตัวเท่าไรเอ่ยเดี๋ยวยืน
แสนห้าสิบห้า
เจ็ดห้าสิบห้า
เป็นงานว่าว
เออ ได้เยอะค่ะ เอ็กซ์ แอล
มันยืดไป
อืม
เสือทองสีน้ำตาลนี่ก็งามอยู่เนาะ อันขอปลดเบิ่งหน่อยตัวนี้นะ
นี่เลย
เลย มันน่ะมีแต่เสือเนาะ
อืม
ลองแพทย์
พอดีเจ้าน่ะ
คันเป็นสุดมันเป็นสามแสนห้า
แพทย์แต่กระตูดู โอ้ มันสิบ่เคิน
พอดีเจ้านั่น
บ่เคินบ่
บ่เคยท้องมันก็พอดี
พอดีนุ่งอ่ะ
อืม พอดีงาม บ่เคยที่บ่เคย
มันมักสีบัว
ว้าว
บ่รุดบ่นี่
คือบัว
เออเอากระตุกนี่
รุดได้เท่าไหร่
คือบุตรแสนหก
แสนหกอันเสือแบบนี้ได้ตัวเท่าไหร่เนาะ
แม่สบายตัวนี้มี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 อย่างมีส่งบ่
แสนหกสิบห้า อืมตัวนี้แสนแปดสิบห้าเลยสามชิ้นเลย
กระโปรงบ่
อืม สนใจใช่ไหม
แสนแปดสิบห้า อันนั้นตัวเดียวแสนหกสิบเนาะอันนี้เป็นขาเครื่องอันนี้
ตัวใด
อันนั้นเนาะอันนั้น
อันนี้บอก
อันนี้ว่าชุดอันนี้แหละ
เอออันนี้แสนแปดสิบห้า มีสามชิ้น
โดยสาวทองจะได้คุ้มกว่า
มีทางในทางนอก ทรงผม
จะได้คุ้มกว่า
เจ้าบ่ใส่ส่งมันจะใส่แต่เสื้อเจ้าก็เอาแต่เสื้อ
ตัวนี้กัน
อันขอเบิ่งอันส่งมันเบิ่งเนี่ยเนาะ
แบบนั้นนะ ส่งเป็นซิปข้าง เป็นสม็อก ข้างหลัง เขาก็มักนุ่งลายได้นี่
เสื้อนี่ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> โอ
มัน้เป็นเอวสูงทรง
สบาย
เลย
อืม
เบาๆคือคือข่อย
พอดีกับมันเสื้อมันเขานุ่ง
ถ้าเฮาใส่สิได้อยู่บ่เบิ่งกระตู
ได้ก็
โอ
สิบข้าง้แล้วก็มัด
โดยโดย ถ้าบ่เอาเสื้อขาวจะเอาชื่อตัวนั้นใส่สิรุดได้บ่ขายบ่ เอาตัวนี้มันมีเดียวนะเสื้อขาว
บ่ได้เพราะ ตัวนี้มันมานำกันเลยนะ
โดยเนาะ
อืมอันนั้นละต่างหากมันมาต่างหาก อันนี้เราบ่ได้เอามาใส่เด้
บ่อันนะเฮาสิซื้อนั่นตัวนั้นต่างหากเฮาได้เสื้อกับแขนยาวกับส่งอะนะ
มันมานำเขาเลย สิบเซน
โอเคตอนนี้ก็สาวทอง ซื้อเสื้อผ้าได้เนาะ
ที่ได้เป็นชุดอะไรอ่ะ
แม่นเนาะ
มากมากเลยมึงนะ
ตัวโตงามเสื้อผงเสื้อผ้าพุ่นน่ะ เจ้าทอง ก็เห็นเสือนี่นึกสภาพสลายเสือค่อยน่ะ เสือมันเหียนเด้
อืม อันนี้นะเป็นโอ้
โอ้ยตัวนี้น้อยนึงเนาะ นี่น่ะเป็นชุดเป็นซิดป้าพุ่นน่ะ แต่ชุดงามๆเนาะไปไปกระเป๋าวางได้กระเป๋าแปรได้
เป็นชุดเล็กน้อย
บ่แม่นชุดเด็กน้อยดอกชุดคนหุ่นดีเพิ่นฮ้องนะ
เลือกเลยเด้อค่ะเลือกในก็ได้
เสือเพชรตัดสะท้อง
นี่นะคืออัน อ๋อคักอะไร
เนาะ
มีหลาย มีหลายแบบ
ได้แบบ แต่สไตล์เลยโหแบบนี้งามเนาะ โอ้ยเด้เราจัดนิบอยู่นี่นี่เลยนะเราก็เฮ็ดงามได้เนาะ
เสื้อแบบนี่นะใส่กับสินนะ เนาะ
แม่นแม่น
แบบหาสี ต่างกับขอบสิน ก็จอยว่าเพิ่นมาเพิ่นอยากได้เนาะ
แม่นถ้าป้าจอยน่ะเปเวอร์เลยเนาะป้าจอยสารัต คนสูงสูงคนหุ่นดี
มาหาเบิ่งส่ง
เก่งในบ่
ก็ก็ว่าสั่นตัว
จันว่าจะไปได้
กางเกงนอกอยู่แหละ
เก่งนอกบ่
ตัวเท่าไหร่นะ
โอเคตอนนี้ก็มาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องแกงน้ำบงน้ำไม้พุ่นน่ะทางประตูชื่อยังสารซื้อผักซื้อซีนบ่นะ ซื้อไปฝากไปเด้พุ่นเนาะ ซื้อไปทางในประตู
สิ้นเบาใจเพิ่นซื้อมาเมื่อไว้ตู้เพิ่นว่า
เลย
เขาไว้ในหมก
เลย โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะ ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องในหลายที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี